สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลมูสิกะครับ
แหมคุณอดุลนะฮะเปิดหัว สัปดาห์มาถือว่าตลาดหุ้นของเราวันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
ครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าใช้ได้ครับคุณสุภชัยครับก็อยู่ในแดนบวกได้แต่อยู่ในกรอบแคบนะครับคุณสุภชัยครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดบวกได้อยู่ที่
ครับ ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสาม จุด เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดหกศูนย์ จุด หรือว่าบวกไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา หกร้อยสี่สิบเก้า หลักทรัพย์ ลดลงไป เก้าร้อยสิบสาม หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง ห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักทรัพย์ด้วยกันครับคุณสุชัยครับวันนี้ถือว่าตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวในแดนบวกได้นะครับผมเป็นวันแรกของสัปดาห์ครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็
ครับ ครับ
เป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าจะมี แรงซื้อเข้ามาเป็นหุ้นรายตัวครับผมแล้วก็ปรับตัวขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศครับผมแม้ว่าระหว่างทางครับผมก็
อือฮึ ครับ
มีแรงเทขายออกมาบ้างระหว่างทางครับผมเพราะว่ายังรอผลประชุมเฟดกลางสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้ครับขออภัยครับสัปดาห์นี้ครับแล้วก็มีการประชุมธนาคารกลางอื่นๆด้วยนะครับผม
ครับ อือฮึ
และอีกทั้งครับบ้านเรา ก็ยังมีแรงหนุนเข้ามาครับคุณสุชัยครับคือจากที่สบคชุดใหญ่ผ่อนคลายมาตรการคุมโควิดช่วงฉลอง
ครับ
เทศกาลปีใหม่นะครับผมก็ทำให้ว่า
ครับ
มีการฉลองได้ในวันปีใหม่ครับก็ทำให้เป็นข่าวดีหรือว่าเซนติเมนต์ในเชิงบวกของตลาดหุ้นไทยนั่นเองครับ
อือฮึ อืมนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยวันนี้ก็ดูแล้วมีส่วนใหญ่ปัจจัยเชิงบวกหมดเลยนะ โอมิครอนหายไปเลยนะคุณอดุลนะช่วงนี้หายไปเลยนะก็อาจจะเป็นเรื่องของข่าวสารของของโอมิครอนเนี่ยจากเดิมที่ตื่นตระหนกนะในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านั้นคงจำกันได้ฮะลงไปวันละยี่สิบ
ครับ
สามสิบจุดนะฮะแต่ว่าตัวนี้กลับมาละ เรื่องของโอมิครอนตัดไปเลยนะตอนนี้ฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัดไปก่อนเพราะว่าดูแล้วก็ เอฟเฟกของของตัวของโอมิครอนเองไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่ละสำหรับในตอนนี้นะฮะแต่จุดที่น่าสนใจที่คุณคุณอดุลพูดถึงคือสัปดาห์นี้มันมีอยู่ถ้าเป็นต่างประเทศก็คือเรื่องของการประชุมเฟดใช่ไหมฮะวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะสิบสี่
ครับ
สิบห้าเนี่ยครับก็เดี๋ยวเขาคงจะรู้แล้วครับว่าลด คิว อี แล้วก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยลด คิว อี เร็วกว่ากำหนดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่ากำหนดหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กันนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูบ้านเราที่คุณอรุณพูดถึงคือมาตรการผ่อนคลายแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้สาย drink เนี่ยสาย drink เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามีเฮนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นว่าสคบล่าสุดก็มีการเปิดผ่อนคลายแล้วนะ
ครับ
สามารถที่จะเปิดร้านเหล้าอะไรต่างๆได้แล้วก็แน่นอนฮะสาย drink น่าสนใจแต่ผมว่าสาย drink นี่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ผมสนใจหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
บี เจ ซี ฮะ
อืม
เบอร์รี่ยูเกอร์ฮะหลายคนอาจจะรู้จักคือขนมขบเคี้ยวรู้จักถือหุ้นในบิ๊กซีนะฮะแต่ว่าเบอร์รี่ยูเกอร์น่าสนใจเพราะเขามีโรงแก้วอยู่ คุณดูนะฮะถ้ามีการเปิดให้
อืม
drink ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
และคิดดูฮะปริมาณการ drink การดื่มโซดาผสมกับเหล้าจะมากน้อยขนาดไหนการใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆก็จะเยอะขึ้นถูกไหมฮะนะอันนี้ก็ถือว่าน่าจับตาอันนี้เป็นประเด็นเชิงบวกสำหรับตลาดหุ้นในวันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในวันนี้กันบ้างเป็นยังไงครับ
พัน ครับ ครับ อันดับแรกเป็นปตท.มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
อันดับสองเป็นแจ๊สมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ สตางค์ อันดับสามเป็น เค-Bank มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท วันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ อันดับสี่เป็น อี เอ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบสี่ บาท เพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ และอันดับห้าเป็น ซี พี เอฟ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้นมา สิบ สตางค์ครับ
ครับอันนี้ในห้าอันดับแรกเห็นได้ชัดวันนี้ดูไม่มีแดงเลยนะคุณดูนะ
ครับ
อย่างเก่งก็เสมอตัวฮะเลวร้ายสุดวันนี้เสมอตัวนะครับในห้าอันดับแรกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับดูอย่างปตท.นี้ก็ยังเสมอตัวกสิกรไทยเมื่อเช้าทำท่าลบแต่กลับมาเสมอตัวได้นี่ถือว่าดีนะครับ ที่จะมีโดดเด่นในห้าอันดับแรกก็คงจะหนีไม่พ้นอย่างกรณีของจัสมินแจ๊สวันนี้บวกขึ้นมาอีกประมาณ
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถ้ารวมกับเมื่อวัน พฤหัสบดีที่ผ่านมานี้ก็ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะบวกขึ้นมาแค่สองวันแล้วมูลค่าการซื้อขายต้องบอกว่าหนาแน่นจริงๆฮะเมื่อวันพฤหัสว่าหนาแล้วนะฮะ สองพันหนึ่งร้อย
ครับ
กว่าล้านวันนี้ สองพันสามร้อย กว่าล้านก็ถือว่าไม่น้อยเลยฮะสำหรับจัสมินก็มีประเด็น สองสาม ประเด็นนะฮะที่เล่นกันอยู่หนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวของการควบรวมมีข่าวเรื่องการควบรวมว่าเอ๊ะจะมีใครมาควบหรือเปล่านะฮะ
อืม ครับ
ค่ายมือถือสีเขียวอย่าง Advance จะมาซื้อหรือเปล่า อันนี้ก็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 ลือกันตรงอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเก็งกันว่าเอ๊ะเนี่ยจะชนะคดีข้อพิพาท ระหว่างแจ๊สกับ เอ็น ที หรือเปล่านะฮะอีก สองพัน กว่าล้านนี่นี่คาดเดานะคาดการณ์กัน
ครับ
และก็อีกประเด็นก็คือด้วยความที่ เจ ที เอส ก่อนอันนี้ขึ้นจากบาทกว่าๆต้นทุนบาทกว่าๆแต่ตอนนี้ร้อยกว่าบาทแล้ว
อืม
อันนี้ก็ถูกถูกเหมารวมมาฮะพอมันขึ้นก็มีประเด็นอย่างนี้ฮะแต่ตอนลงทุกคนก็ไม่พูดถึงเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ของแจ๊สวันนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวดูแล้วครับว่ารถแจ๊สซิ่งแบบนี้เนี่ยจะแหกโค้งเมื่อไหร่น่าติดตามดูเหมือนกันสำหรับแจ๊สนะครับเดี๋ยวเราไปดูในมูลค่าการซื้อขายรายกลุ่มสักนิดหนึ่งครับคุณอดุลเป็นไงฮะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับวันนี้กองทุนนะครับผมขายสุทธิต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ขายไป แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท บัญชีโบรกเกอร์ซื้อสุทธิไป สองร้อยสอง ล้านบาท นักทุนต่างชาติครับซื้อสุทธิไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท นักทุนรายย่อยครับวันนี้กลับมาขายสุทธินะครับขายไป หกร้อยสาม ล้านบาทครับ
อืม ดูแล้วต่างชาติเข้านะวันนี้นะแต่ว่า กองทุนขายต่อเนื่องเลยคุณอรุณนะ
ครับ
ก็โอเคละก่อนหน้านี้ตอนที่ หุ้นลงมาตอนนั้นก็มีมีซื้อเข้ามาอยู่พักหนึ่งนะ อ่าแล้วตอนนี้ก็กลับมาขายอีกแล้วนะสำหรับนักทุนสถาบันในบ้านเราแล้วก็ต่างชาติวันนี้ซื้อสุทธิรายย่อยก็ถือโอกาสขายทางกำไรก่อนนะครับก็ผมว่าไอ้ที่ขายสุทธิสำหรับต่างนักทุนรายย่อยวันนี้ก็คงจะห่อตั้งแต่วันวันศุกร์นะ พอห่อมาปุ๊บวันนี้พอขึ้นต่อก็ขายเลย
ใช่ใช่ครับ
นะฮะอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะครับถ้ามองไปถึงข้ามช็อตถึงวันพรุ่งนี้ครับคุณดูดุลเป็นไงบ้างครับ
ครับผมถ้ามองไปวันพรุ่งนี้ครับคุณสุภชัยครับก็นักวิเคราะห์มีการประเมินไว้ว่าจะเป็นวันแรกที่เริ่มการประชุมเฟดครับซึ่งตลาดก็จะคงซึมตัวช่วงรอความคืบหน้าจากเฟดนะครับคุณสุภชัยครับแล้วก็ใกล้ปลายปีอีกด้วยครับโดยให้กรอบแนวรับแนวต้านครับกรอบแนวรับอยู่ที่
อือหือ อืม อือหืออือหือ
หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดครับ
อืมนะครับก็เป็นลักษณะของเอ่อ wait and see นะ
อืมครับ
ก็คือเอาง่ายๆคือรอด้วยนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในบ้านเราก็รอดูเรื่องของเฟดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะออกมาอย่างไรเพราะก่อนที่จะประชุมกันนะก็อาจจะมีเฟดสาขาต่างๆนะก็อาจจะมาคอมเมนต์บ้างต่างๆเดี๋ยวรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้ยังไงเพราะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอ่อ wait and see ไปก่อนเพราะว่าถ้าเป็นต่างชาติคุณดูหนุนนะเพราะว่ามันปลายปีแล้วนะ เข้ามาแล้ว โดนนี่ออกยากนะแก้มือยาก
ครับ
เพราะอย่าลืมนะวันนี้วันที่สิบสามใช่ไหมพรุ่งนี้สิบสี่แล้วก็ดูเหมือนต่างชาติเองก็คงเล่นกันถึงอีกอีกไม่ถึงสิบวันน่ะ
อืม
อ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบกว่าๆเข้าไปละนะฮะเพราะนั้นเนี่ย คือต่างชาติก็อาจจะ ดูแล้วก็อาจจะเข้าเข้ายั้งยั้งอยู่นะแล้วกองทุนบ้านเราก็ยังยั้งอยู่เหมือนกันเอ๊ะจะยังไง
ครับ
นะฮะก็ต้องรอดูผลเฟดเหมือนกันอันนี้เป็นปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในตอนนี้ก็ยังไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยเชิงบวกมากนักนอกเหนือจากเรื่องสบคเรื่องของการผ่อนคลายร้านเหล้าอะไรต่างๆนี้ก็โอเคเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับผู้ประกอบการก็ถือว่าได้ได้กลับมาอีกครั้งนะแต่ในเชิงของตลาดหุ้นก็ต้องรอดูนะครับว่าจะได้รับผลอย่างไรในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ เอาละฮะนี่ก็เป็นภาพรวมของวันนี้และก็ทิศทางของวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ประเด็นที่น่าสนใจกันบ้างครับคุณอรุณครับวันนี้หยิบยกหุ้น อิเล็กทรอนิกส์ฮะก่อนหน้านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะแต่ยังดีไม่พอก่อนหน้านี้เพราะว่ามันมีเรื่องเงื่อนไขของกำลังการผลิตที่มันหดหายไปในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือกรณีของ
ครับ
KCE อิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชนหรือว่า KCE นั่นเองนะครับเห็นว่าตอนนี้เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับเป็นไงครับ
ครับผมซึ่งถ้าดูทางนักวิเคราะห์ฟิลิปนะครับผมก็มีการประเมินไว้ตัว KCE นะครับว่าจะมีการกลับมาปกติได้อีกครั้งครับในไตรมาสสี่ปีหกสิบสี่นะครับผมซึ่งจะดีหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับผมเริ่มคลี่คลายนั่นเองครับคุณสุภชัยครับที่โรงงานอยุธยาครับจะมีการคลี่คลายแล้วก็กลับมาผลิตได้ตามปกติอีกครั้งครับทำให้การใช้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นกับสู่ระดับคือ
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากเดิมที่
อือฮึ
ช่วงโควิดนะครับผมต่ำไปสุดคือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
ครับ
อีกทั้งยังมีคำสั่งซื้อรอส่งมอบคาดว่าจะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับคุณสุชัยครับแล้วก็จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นครับอีกทั้งก็ยังมีการใช้กำลังการผลิตเพิ่มและแนวโน้มเงินบาทที่ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนหน้านะครับทำให้คาดว่า
อือฮึ
มาจิ้นนะครับผมจะดีขึ้นและก็คาดว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมาครับผมก็ไม่มีในส่วนนี้ครับผมจึงทำให้คาดว่าไตรมาสสี่ปีสองพันหกสิบสี่ครับกำไรน่าจะ
ครับ
ดีสุดในของปีครับและก็จะดีขึ้นนั่นเองครับแล้วก็มองไปถึงแนวโน้ม
อือฮึ
ตัวผลการดำเนินงานในปี สองพันหกสิบห้า ครับคาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องครับเมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนนะครับคุณสุชัยครับ
ครับ
ซึ่งถ้าไปดูนะครับผมว่าทางผู้บริหารครับเขาแจ้งว่ามีคำสั่งซื้อรอส่งมอบถึงไตรมาสสองปีสองพันหกสิบห้าแล้วนะครับผมแล้วก็บริษัทจะขยายกำลังการผลิตทั้งโรงงาน KCE ลาดกระบังและก็ KCE แท็ก นะครับผมรองรับไว้แล้วทำให้
อือฮึ
กำลังการผลิตเพิ่มประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
รวมถึงโรงงานใหม่ที่โรจนะครับในเฟสหนึ่งคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จคือไตรมาสสามปีหกสิบห้านะครับผมซึ่ง
ครับ
มองแล้วว่าไตรมาสสี่ดีแล้วนะครับคุณสุชัยครับ
ครับ
ปีปีสองพันหกสิบห้ายังดีต่อเนื่องครับผม
อืมครับมาดูแล้วก็กำลังการผลิตกลับมาเริ่มที่จะใกล้กับปกติมากขึ้นนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าต้องยอมรับนะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีผลต่อโรงงานหลายๆโรงงานนะ
ครับ
อย่าง KCE ก็โดนกระทบเหมือนกันแม้ว่าจริงๆเนี่ย เสียดายนะคุณอดุลนะจังหวะนี้อิเล็กทรอนิกส์ดีนะ ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าก่อนหน้านี้นะครับออเดอร์ต่างๆก็มาแต่ว่ากำลังการผลิตยังใช้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันก็มีเรื่องของเนี่ยฮะตรวจเจอโควิดปุ๊บมันก็ต้องหยุดกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับกำลังผลิตก็หายไปแต่ที่คุณอดุลพูดถึงน่าสนใจนะครับว่าจากเดิมเนี่ยประมาณสัก
ครับ
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือช่วงก่อนหน้านี้นะกำลังการผลิตนะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
และจะกลับมาก็อาจจะกลับมาสู่ระดับปกติที่เขาเคยทำได้ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ไงของกำลังการผลิตอันนี้น่าสนใจนะครับประเด็นนี้แล้วก็ที่สำคัญคือโรงงานต่างๆก็อย่างที่คุณอรุณพูดถึงว่าปีนี้เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ปีหน้าเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจคือกำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จากสองโรงงานใช่ไหมฮะที่ KCE ที่ลาดกระบังกับ KCE Tech นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีอีกโรงหนึ่งที่โรจนะ
อืม
อันนี้ก็ไตรมาสสามปีหน้าใช่ไหมฮะที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจฮะสำหรับของ
ครับ
KCE ว่าดูแล้วทิศทางน่าจะมีการเติบโตได้ดีในเชิงของยอดขายแล้วก็กำไรเนี่ยน่าสนใจค่าเงินบาทอ่อนด้วยและตอนนี้ราคาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ถือว่าราคาดีด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าติดตามเลยนะครับ
ครับ
มีการให้ราคาเป้าหมายกันไว้ไหมฮะคุณอดุลนะวันนี้ฮะ
ครับถ้าดูราคาเป้าหมายนะครับผมทางบลฟิลิปนะครับผมให้ราคาพื้นฐานของตัว KCE อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งบาทครับคุณสุภชัยครับซึ่ง
อืมครับ
ราคาหุ้นนะครับผมก็ ถ้าดูล่าสุดนะครับผมตัว KCE อ่าก็ถือว่ายังมี
ครับ
upside นะครับผมก็ upside อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราดูนะครับว่าโอเคล่ะราคานี้อาจจะเป็นลักษณะของการแนะนำก็คือทยอยสะสมทยอยทยอยซื้อไปก่อนนะครับแล้วก็รอข่าวดีผมว่าไตรมาสสี่เนี่ยงบการเงินของ
ค่ะ
KCE น่าสนใจเลยนะ ถ้ากำลังการผลิตกลับมาได้ตามที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิป ประเมินไว้อย่างที่คุณอดุลพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ
ครับ
เพราะราคาก็ดีด้วยแล้วค่าเงินบาทโอเคแม้แต่ตอนนี้อาจจะแข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งแต่ว่ามันทรงตัวแบบระดับอ่อนๆมาโดยตลอดอันนี้ก็เป็นผลดีสำหรับการส่งออกของระดับ KCE นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ KCE นะครับเอาละเดี๋ยวผมทิ้งท้ายนะครับกับ กรณีของหุ้นที่เข้าข่ายมาตรการการกำกับการซื้อขายนะครับทั้งระดับหนึ่งและระดับสองเปิดหัวมาโดนเลยฮะคุณอดุลฮะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่ามาตรการการซื้อขายกำกับการซื้อขายระดับหนึ่งเนี่ยต้อง เทรดด้วยเงินสดทั้งจำนวนนะฮะนั่นก็คือ cash balance มีอยู่หนึ่งหุ้นพร้อมลูกครับนั่นก็คือตัว Next ครับหรือว่า Next Point จำกัดมหาชน เอ็น อี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะ พร้อมกับ Next Point Warrant สอง
อืม
โดนทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับก็มีผลตั้งแต่พรุ่งนี้ฮะสิบสี่ธันวานู่นนะฮะไปเสร็จสิ้นก็สิ้นปีเลยโดนไปถึงสิ้นปีเลยนะฮะสามสิบธันวาคมอันนี้ระดับหนึ่งนะครับมันมีเรื่องของหุ้นที่เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายระดับสองด้วยนะครับหุ้นที่เข้าข่ายระดับสองนี่คือห้ามคำนวณวงเงินการซื้อขายแล้วก็โดน
ครับ
cash balance ด้วยนะฮะอันนี้ก็ สำหรับระดับสองนั่นก็คือบริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนหรือว่า ที อาร์ ซี นะครับก็มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ครับ
เป็นต้นไปฮะถึงนู่นเลยฮะสามสิบธันวาคมเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นสองหุ้นเอ่อสองหุ้นเอ่อหนึ่งหุ้นกับหนึ่งกับลูกกับกับหนึ่งลูกนะฮะกับ
วอลเลน
warrant นะฮะกับตัวของ ที อาร์ ซี อีกหุ้นหนึ่งนะฮะก็ลองติดตามดูฮะราคาพรุ่งนี้ก็คงจะเพลาๆความร้อนแรงเข้ามาได้บ้างนะฮะก็ลองติดตามดูนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลานะครับผมและคุณอดุลต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน